สวัสดีค่ะเปิ้ลขายที่ดินค่ะ วันนี้นะคะที่ดินสวยผ่อนนะผ่อนได้นะคะ สามถึงห้า ปีนะคะ ผ่อนกับเจ้าของที่ดินโดยตรง วันนี้เปิ้ลพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินคลองแปดธัญบุรีนะคะปทุมธานีนะคะ ตอนนี้ค่ะว่างแค่ สี่ แปลงสุดท้ายนะคะ แปลงที่ สี่ ค่ะ สองร้อย ตารางวานะคะ พื้นที่สีม่วงค่ะ แปลงที่ ห้า นะคะ สี่ร้อย ตารางวาหรือ หนึ่ง ไร่นะคะ พื้นที่สีม่วงเหมือนกันค่ะ ตารางวาละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ ส่วนแปลงที่ หก ค่ะ สี่ร้อย ตารางวา แปลงที่ เจ็ด ก็ สี่ร้อย ตารางวานะคะ พื้นที่สีชมพูค่ะ ตารางวาละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ ตรงนี้ค่ะที่ดินตรงนี้เหมาะจะทำอะไรมั่งคะทำบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ หรือท่านจะทำบ้านแนวสวนเกษตรก็ได้นะคะ หรือจะท่านจะทำเป็นโกดังก็ได้ เก็บคลังทำเป็นคลังสินค้าทำเป็นที่จอดรถทำเป็นที่ขนส่งทำเป็นออฟฟิศทำเป็นบริษัทก็ได้ค่ะ เพราะตรงนี้เป็นพื้นที่สีม่วงและก็พื้นที่สีชมพูนะคะ สถานที่ใกล้เคียงของที่ดินนะคะ อ่าเปิ้ลจะบอกว่าอันนี้คือทางเข้าทางถนนรังสิตการ์เด้นนะคะ คือเขาอยู่ใกล้ที่ดินของเราอยู่ใกล้รังสิตการ์เด้นคลองแปดนะคะนี่คือทางเข้ามาจากถนนรังสิตการ์เด้นนะคะ ถนนรังสิตการ์เด้นนี่ก็จะเป็นถนนคอนกรีตทั้งแนวเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะตัดผ่านมายังแปลงที่ดินของเราตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับอ่าตลาดนัดคลองแปดนะคะเนี่ยค่ะ ถนนเส้นนี้ค่ะ มันจะเข้าได้สองเส้นทางนะคะ ถนนเส้นนี้ค่ะห่างจากตลาดนัดคลองแปดจากถนนรังสิตนครนายกอ่ะเข้ามาประมาณ แปดร้อย เมตรนะคะ ก็จะเข้ามาถึงยังที่ดินของเรานะคะ แล้วก็อยู่ใกล้การประปาสาขาธัญบุรีนะคะ อยู่ใกล้หมู่บ้านเจริญราษฎร์ห้านะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับวัดไอยิการามนะคะ ตรงนี้เหมาะมากมากเลยค่ะ เพราะอยู่ในใกล้แหล่งสิ่งอำนวยความสะดวก อยู่ใกล้แหล่งชุมชนนะคะ ไฟฟ้าน้ำประปาก็ต่อ ขยายเขตจากบ้านหลังนี้ค่ะ บ้านหลังสีฟ้าๆเนี่ยค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตรงทางเข้าเนี่ยค่ะ ที่ถนนตัดทางเข้ามาเนี่ยค่ะ ตรงนี้คือจะต่อขยายจากตรงนี้มาได้เลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ผ่อนได้นะคะ ผ่อนได้ สามถึงห้า ปีนะคะ ผ่อนได้ สามถึงห้า ปีวางเงินดาวเพียงแค่ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ เมื่อทำสัญญาเรียบร้อยวางวางเงินดาวเรียบร้อยนะคะ ท่านสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินของเราได้ทันทีนะคะ ยกเว้นกรณีที่ท่านจะสร้างบ้านตอกเสาเข็มบอกออกบ้านเลขที่ท่านต้องวางเงินดาวเรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ เราถึงจะให้ท่านก่อสร้างได้ แต่ท่านจะเข้ามาปรับถมดินมาคะมาขุดสระเลี้ยงปลาลงผลิตผลทางการเกษตรตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ หรือจะมากั้นรั้วตรงนี้สามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินได้เลยนะคะ ที่ดินตรงนี้เหมาะเหมาะเหมาะมากค่ะ เหมาะที่จะทำธุรกิจนะคะ เหมาะที่จะทำธุรกิจมากๆเลยค่ะ ซื้อสดโฉนดพร้อมโอนทุกแปลงนะคะ ผ่อนกับเจ้าของที่ดินโดยตรงนะคะสำนักงานของเรานะคะ อยู่ที่คลองสิบกม เจ็ดจุดห้า นะคะ น้องเสือปทุมธานีนะคะ รีบทักหาเปิ้ลเลยนะคะ เพจขายที่ดิน YouTube เปิ้ลขายที่ดินนะคะ Facebook เปิ้ลนักขนันค่ะ รบกวนทุกท่านกดติดตาม YouTube นะคะ กดแชร์กดไลค์ให้เปิ้ลด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเปิ้ลจะมาอัปเดตในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ